ดูลูกกระรอกน้อยสองตัวนะครับ มากินผลไม้แต่เช้า เช้านี้ก็รู้สึกว่า ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับ ตัวกระรอกสีเทาจะจะตัวใหญ่กว่านะครับเนาะ ดูสวยงามมาก อิ่มแล้วเนาะ ไปแล้ว เหลือแต่ลูกกระรอกเทานะครับ น่ารักจริงๆ ตัวกลมแล้วนะครับ กินเยอะมากนะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกนะครับเนาะช่วง ค่ำๆเนาะ เมื่อวานนี้เขามาเปียกนะครับเนาะเปียกทั้งสองตัวเลย ไปแล้วนั่นไปแล้ว อิ่มแล้วนะครับ ไปเร็วมากนะครับเนาะดู ไปเร็วนะครับตัวเล็กๆนี่ไปเร็วมากนะครับ ไปแล้วกลับบ้านเลยว่า ตรงนี้ก็จะมีกระรอกแม่กับลูกนะครับ มีแม่เขาอยู่ตรงนี้ ส่วนลูกเขาก็ เล่นเพลินเลยนะครับ ยังตัวเล็กอยู่นะครับเนาะ ปีนี้ลูกกระรอกออกมาหลายตัวนะครับ ออกมาเยอะมาก ดูลูกเขาจะกินนมนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เที่ยงจะบ่ายแล้ว กระรอกกำลังซนนะครับ ตรงโน้นก็จะมีกระรอกอีกตัว อ้าวเจ้าแต้มนะครับ นึกว่ากระรอกตัวไหนเจ้าแต้ม ตรงนี้ก็จะมีพวก ตัวบุ้งเนาะนะครับ ตัวบุ้งตัวแมลงเยอะนะครับ ดูแม่กับลูกนะ น่ารักจริงๆนะครับนะ เขาก็แทะกินด้วงนะครับ ลูกเขาไม่รู้ไปไหนแล้ว มองหาลูกเขาไม่เห็นเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกระรอกอีกตัวนะครับ มองผมใหญ่เลย อากาศไม่ร้อนกระรอกก็หากินทั้งวันเนาะ แม่กับลูกอยู่ด้วยกันแล้วนะครับ ลูกเขาก็จะกินนมเนาะ กระรอกยังไม่หย่านมนะครับ น่ารักจริงๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ